ตก ใส่เยียร์ปลั๊กหรือยังอย่าเพิ่งใจเย็นๆใส่
ใส่แล้ว
เอาเหรอวะ
ทีนี้
ทีนี้
เรายังไม่ได้ใส่
พี่เข้าไปในซองพี่ได้ยินผมไหม
ได้ยิน
โอเค
ได้ยินเหมือนเดิมไม่เห็น
ยัดเข้าไปลึกๆ
สุดแล้ว ฮะ
โอเค
ไม่ได้ยินเหมือนเดิม
ครับ นั่นเป้าเล็งอย่างที่ผมบอก
ขึ้นลำยัง
เล็งอย่างที่ผมบอกเล็งตัวนี้เล็งตัวนี้เล็งเป้านั้น
ยังไม่ได้ขึ้นลำ
ไม่เป็นไร ทีนี้ก็ขึ้นลำ ขึ้นลำไป โอเค เล็งอย่างที่ผมบอกไม่ต้องตกใจ ยืน
ไม่เห็น
เอามันจะอยู่ตำแหน่งเซฟ
ห่างไกล
ยังข้อไม่แข็ง
<laughs> ข้อไม่แค่ข้ออยู่
ยังข้อไม่แข็ง
ดูแนวยิงด้วยดูแนวยิง
มันโดนเป้านะโอเคแล้ว
โดนเป้าแล้วน่ะ
เลย
ครับ
ทำไม มันขึ้น
เห็นไหมน่ะ เล็งใหม่ให้จุดสีดำอยู่บนนี้
มือสั่น มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
บอกเอาใหม่ นี่ยิงอย่างนี้พี่เวลาจับเดี๋ยวนะ
อีกนัด
นี่ เราก็จะทำให้ตัวกระชับจับให้ความมั่นคงของขายื่นแขนออกไป เล็งอย่างที่ผมบอก หมดนี่ถ้ามันหมดมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าลูกกระสุนหมด เห็นไหม พอลูกกระสุนหมดปุ๊บ ถอดซองกระสุน วางเอาไว้
บรรจุ
แล้วก็วางปืน
แม่ยิงนัดแรกเขาวะ
เข้าในแดงข้างบน
วะ
วิธีสิ้นสุดการยิง
เอ้ยทีนี้อยากรู้ว่าเรายิงใกล้เป้าขนาดไหนอ่ะ
กี่ล้านหรอ
เออเรายิงเข้า
นี่ระยะ
เป้า
นั่นไงเขาบอก 10 เมตร
10 เมตร
10 เมตรนี่
10 เมตร
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ๋อเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง
มันห่างไกลมันเป็นตา
อ๋อพี่ไม่เห็นใช่ไหมเดินไปดูก็ได้
ไม่หรอก
ไม่ได้ต้อง
ฮะ
แต่จริงมันมีไอ้ที่เลื่อนเข้ามาไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันแล้วแต่สนาม
อ๋อเขาไม่มี
อันนั้น6 แต้ม อยู่นู่นอยู่ข้างบนจุดดำ
แม่ก็ใส่แว่นมายิงปืนเลย
แม่ทำไมไม่ใส่แว่น
เดินเข้าไปดูได้
แต่ถ้าหลายๆคนเขาจะมีแล้วแต่ที่นี่มีออดใช่ไหมครับเป็นออดเปล่า
เอ้าใส่แว่นยิงก็ได้ถ้าจะเอาคะแนนเนี่ยถ้าจะทำแต้ม
เอาก็อยากทำแต้ม
ถ้าจะเข้าแนวไป มีออดใช่ไหมถ้าจะเข้าแนว
โอเค รู้สึกยังไงบ้างครับ
อยาก อ๋อ รู้สึกโล่ง
<laughs>